สวัสดีนะคะทุกคนพบกับช่อง KAITOM KUNG กันอีกแล้วนะ กิจกรรมเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือการเติมเงิน แล้วก็รับ skin ปืนแม็ก แล้วก็กระเป๋าสุดเท่จากแม็กลอเล่นไปเลยนะ
คลิกเข้าไปตรงนี้เลย นี่เห็นไหม ถ้าเราเติมเพียงแค่ 399 เพชรเนี่ย เราก็จะได้ทั้งกระเป๋าแม็กลาเรนแล้วก็ skin ปืนใหม่ MAG7 ไปเลยนะทุกคน skin ปืนเนี้ยก็ มันมีอยู่ใน rank 44 ด้วยนะ ถ้าเติมไปถ้าคนชอบใช้ก็เติมได้เลยซึ่งคุ้มมากๆเลยเนี่ย ค่าสถานะปืนมันบวกระยะ 1 บวกความแม่นยำ 1 โอ้ถือว่าคุ้มมาก มันเพียงแค่ให้เติมแค่ 399 เพชรเท่านั้นก็ได้ทั้ง ปืนทั้งกระเป๋าไปเลยนะทุกคน คุ้มมาก เนี่ยเราก็จัดมาแล้วนะ เติมมาแล้วนะเนี่ย กดรับไปเลย ใส่ไปเลย นี่ สุดยอด นอกจากกิจกรรม top up นะ แล้วมันยังมีกิจกรรมเข้าใหม่ ซึ่งก็คือเป็น กิจกรรม MP5 skin MP5 นะทุกคน นี่ skin เท่มากเลยเนี่ย ถ้าเกิดเป็น skin ของ อันแรกเนี่ย ค่าอัตราการยิงลั่น2อะไรเนี่ย ระยะ 1 ถ้าเป็นสีฟ้า Frozen Lava เนี่ย ก็จะ damage บวก2ความแม่นยำบวก1ส่วน Meta Lava เนี่ย ก็ damage บวก1เจาะเกราะบวก2โอ้ อันนี้นี่เจาะ ice wall แตกระนาวเลยนะเนี่ย ถ้าใครได้ไปนะ อันนี้ก็จะเป็น Jungle Lava ระยะบวก2 magazine บวก1เหมือนกัน โอ้แต่นี่เอฟเฟกต์เท่มากเลยอะ Rogue Lava เนี่ย เท่มากทุกคน ถ้าใครอยากได้ก็สามารถมาสุ่มได้นะเนี่ย มันต้องใช้ตั๋ว อีโวสุ่ม แต่ก็น่าจะออกยากอยู่ กว่าจะได้แต่ละใบ กว่าจะได้หินแปลงร่างด้วย กว่าจะได้พิมพ์เขียวด้วย ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค MP5 เราไม่เอาแล้ว เรามีไอ้ปืนอีกอันหนึ่งที่มันเป็นอัตราลั่นอยู่แล้วอะ นี่ดูกระเป๋าเป็นไงทุกคนเท่ไหมโอ้โหแต่ว่ามันใหญ่ไปหน่อยนะ ใส่เข้าไปในเกมอะ มันจะใบใหญ่ มันจะมองไม่ มันจะบังอะ บังการยิงอะเนาะ แต่เอฟเฟกต์สวยอะเนี่ย มีแสงสีฟ้าทะลุออกมาด้วย เดี๋ยวไปใส่ skin ให้ดูดีกว่ามันสวมได้ด้วย skin แม็กนี่ สวมใส่ไปเลย ลองถือดิ Skin มันก็ดูเรียบง่ายดีนะ ไม่มีอะไรมากอะ่ะ เพราะมันได้มาง่ายๆไง เขาก็ไม่ทำ skin เท่ๆให้เราเนาะ แค่เติมแค่นี้เอง โอเคสำหรับ คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรือคลิปในเกม Free Fire ใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ บ๊ายบายนะทุกคน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ